การต่อขนตาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกร้านที่ดี มีคุณภาพเนี่ย ขนตาเราจะเหมือนขนตาจริงเลย แล้วเราอยู่ได้นาน และการดูแลก็ไม่ยุ่งยากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อบีค่ะ ขนตาเราเป็นขนตาสั้น แล้วก็บาง เส้นจะน้อยค่ะ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าก็จะดูไม่สวย จริงๆแล้วเราเป็นลูกค้า Take Care มานานกว่าเกินสิบปีนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ประทับใจ Take Care ว่าว่าเขาดูแลดี แล้วก็ใส่ใจเครื่องมือสะอาด แล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญคือเวลาต่อเนี่ย ต่อมาแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนขนตาปลอม เหมือนขนตาจริง แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆ ดูไม่ออก บางทีดูไม่ออกเลยว่าเราต่อขนตามา ต่างกันที่อื่นที่เราไปต่อมานะ ก็ เออมันจะมีกาวที่ติดตรงโคนขนตา แล้วทำให้เราเคืองเป็นบางครั้ง แล้วก็ถ้าเป็นอีกวันหนึ่งถัดมาเนี่ย เราก็จะรู้สึกมันติดกันเป็นก้อน ซึ่งดูดูออกว่าต่อขนตามาแล้วไม่เป็นธรรมชาติ เรารู้สึกระคายเคืองด้วยค่ะ ประทับใจอันดับหนึ่งก็คือบริการเขาดีมาก แล้วก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือสะอาดเนาะ แล้วเอ่อต่อทุกครั้งเขาก็ต่ออย่างที่เราตั้งใจไว้ที่เราเอ่ออยากได้ในรูปแบบที่อย่างเช่นของเราเน้นความเป็นธรรมชาติ ไม่ดูไม่ดูเหมือนเราต่อขนตา ฉะนั้นบางทีเราไม่ได้แต่งหน้ามันก็จะดูดูไม่ออกเลย แล้ว Take Care เขาบริการเขาใส่ใจตลอดว่าเราอยากได้แบบไหนค่ะ จริงๆก็ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าการต่อขนตาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกร้านที่ดี มีคุณภาพเนี่ย ขนตาเราจะเหมือนขนตาจริงเลย แล้วเราอยู่ได้นาน และการดูแลก็ไม่ยุ่งยากเลย ประทับใจมาก แล้วก็พนักงานดูแลดีมากค่ะ ใส่ใจทุกทุกส่วนเลยค่ะ